สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนนะมาเจอกันกับเคหวานเชิงเซียนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีทุนมาที่ หนึ่งพันสามร้อย ค่ะทุกคน ไม้แรกเราไปที่ player เลยค่ะอ่ะ ตามไปที่เค้าไพ่หลักเลยนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวลองไหลดูเลยนะคะทุกคนนะ ถ้าเป็นถ้าไหลเป็นสามแล้วก็ตัดไปแดงเลยนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะทุกคนไม้แรกก็เบาๆไปก่อนนะคะ ทุกคนนะใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนำเล่นนะคะ ทุกคนคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ไปได้เลยนะคะทุกคนค่ะทักไปขอสูตรขอเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ ในกลุ่มก็มีเซียนหลายคนให้เราเลือกตามได้เลยนะคะอู้ป๊อกเก้ามาเลยสวย ไม้แรกบวกสวยเลยค่ะ ทุกคนบวกเต็มไปหนึ่งร้อยค่ะ โอเค ไปกันต่อ รอบนี้
มีดาเขาตายด้วยนี่
ไปแดงค่ะหนึ่งร้อยค่ะ เบาๆไปก่อนนะคะช่วงแรกนะคะ ไม้ไหนเราเสียนะคะ รอบต่อไปค่อยทบนะคะ ทบเข้าไปได้เลยนะคะ ถ้าไม้ไหนเราเสีย
เจมอยู่บ้านไหนเจมมา
เอามาดูกันเลยค่ะ รอบนี้นะคะทุกคน player มาสามนะคะ เราตัดไป banker นะคะ
ค่ะกาแฟซอซ่าสิ้นสุดการวางเดิมพันขอทุกคนโชคดีค่ะเต้าปุ้ยต่อจำสาย
มา
ไทยมีสาม
ใบแรกหกแต้มค่ะ ใบสองเอ็ดค่ะเจ็ดแต้มลุ้นต่อสี่แต้มนะคะ player ของเราชนะเจ็ดแต้มนะคะ ทุกคนนะบวกไปเก้าสิบห้าบาทนะคะ โอเค ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะคะ
เริ่มต้นการ
ไปต่อไม้นี้นะคะ ไหลไปที่
เต้าหลิวปะ
สลับไปที่ player นะคะ อ่ะก่อนหน้านี้นะคะ แดงมาทีละหนึ่งแล้วก็ตัดมาน้ำเงินเลยนะคะ รอบนี้มาแดงจริงทุกคนแล้วเราก็จะตัดไปที่น้ำเงินไปเลยค่ะ ตามเค้าไพ่หลักไปเลยค่ะ มาในรูปแบบไหนเราก็ไปตามในรูปแบบนั้นได้เลยค่ะ แต่ถ้ามันเพี้ยนเราก็ดูเค้าไพ่อื่นก่อนนะคะ หรือไม่ก็เปลี่ยนห้องดูเอานะคะ
ว้าย
เอ็ด
มาไหมเนี่ย ไม่มา
โอ้โห แต้มเดียวยังไง โอ้โห ไม้นี้เสียค่ะ
เอาสีแดง
เสียไปหนึ่งร้อย
แดงแดงแดง
ไปไหมค่ะ
แดงก็ขอเห็นตุ๊กตา
เท่ากับว่าตอนนี้แดงไหลนะคะ
เริ่มต้นการวางเดิม
ไม้นี้ไหลไปที่แดงแล้วกันนะคะ ร้อยหนึ่ง
เอาขอสีแดงสีเขียวค่ะ เต้าหลิวแดงจัด
อาจมาคู่ก็ได้นะทุกคนนะ
น้องหานสวัสดีครับ น้องหานจะไปเที่ยววองนี่สิ้นสุดการ
เปิดมาสวยๆ
แดงแดงก่อนสามสาม
แปด สี่อ่ะสองแต้มลุ้นต่อค่ะใบสามเป็นสี่เข้าค่ะหกแต้มเรียบร้อยค่ะ ดอกนี้นะทุกคนนะเราชนะนะคะ
เยอะนะคะ
บวกเพิ่มเข้าไปเก้าสิบห้าบาทค่ะ ตอนนี้ก็มา หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ ไปกันต่อเลย ในนี้
การวางเดิมพันค่ะขอบคุณ
ให้เป็น banker แล้วกันนะคะ ไหลไป
ไม่รู้ใครให้นะ
ไหลไปค่ะอ่ะ รอบนี้นะคะ ทบไปคูณสองนะ แล้วก็เศษเล่นด้วยนะ เป็นสองร้อยกว่าบาทนะคะ
ก็แดงอ่ะตามไปเห็นตามตัว ขอบคุณสำหรับ
สามตัดมันน่าจะเยอะพอแล้วนะทุกคนนะ รอบนี้ขอไหลไปแดงเลยนะคะ ถ้ามาแดงจริงก็น่าจะมามังกรอยู่นะคะ โค้งสองฝั่งอะยังไงเจ็ดเหมือนกันค่ะเอาเสมอนะคะทุกคนรอบนี้
เขียวเด้ ดีด้วยนะคะ
ไม่ได้ไม่เสียนะคะ รอบนี้ถือว่าเราโตไปแล้วนะคะทุกคนนะ ไปต่อ
เดิมพันค่ะ
ไม้นี้ไปแดงค่ะ ซ้ำไปที่แดงทบไปค่ะ
นะคะอ่ะรับ
เศษสี่ร้อยเก้าสิบเหลืออยู่ที่หนึ่งพัน
อ่ะเต้าหลิวกับพี่แตงแดงพี่เต่าก็แดงค่ะ เออ ไอเอฟ ไอเอฟ มาบวกเอ็มใส่ไอเอฟกลับไปหาขนปุยปะขนปุยยูโต้สองปีพี่อุ้มพ่อกะสิ้นสุดการวางเดิมพันขอให้ทุกคนโชคดีค่ะปีนี้อุ้มบอกพ่อเหงาอ่ะ
มาสามแต้ม สองเข้าห้าแต้มค่ะโอ้โห ยังไงต่อโอ้โหเสียเลยรอบนี้
แต้มค่ะน้ำเงินค่ะยินดีด้วยนะคะ
Player ชนะนะคะแปดแต้มนะทุกคนนะเท่ากับว่าตอนนี้เป็นสามตัดเสมอตัด เออเสมอตัดคือดูไม่ได้แล้วทุกคนตอนก่อนหน้านี้ก็เป็นเสมอต่อ
รับทราบการวางเดิมพันค่ะ น้ำเงิน ใส่ไปน้ำเงิน เอาเงินติดเขียว
รอบนี้ให้เป็น
เอาเงินครับ
เหลืออยู่หนึ่งพัน
ขออนุญาตโดดได้ค่ะ
ไม้นี่ไปแดงค่ะ
น้องน้องน้องนมว่าไงคะ
อ่ะสักเจ็ดร้อยค่ะ
น่าฮักขนาดเนอะเออก็ใจนวลถ้าพี่
ที่แรกจะทบนะคะทุกคนนะแต่ว่าอ่ะขอเหลือไว้สักสามร้อยแล้วกันนะคะ
โชคดีค่ะขอน้ำเงินเขียวค่ะมุ้งมิ้งน้ำเงินนะ
สี่ สองอ่ะ เออมา
อ๋อ
สี่เข้าสวยค่ะหกแต้มนะคะชนะไปนะคะ
แต้มแรง
Player เอ้ Banker นะ
แดงนะคะ
หกร้อยหกสิบห้าบาทนะคะตอนนี้ก็มาหนึ่งพันหกร้อย
โกงตัวเอง
หกสิบห้านะคะทุกคนโอเคเราได้ทุนคืนแถมได้กำไรมาด้วยนะคะไปต่อค่ะตอนนี้กำไรสามร้อยค่ะ
ขอบคุณรักต้าค่ะขอบคุณค่ะ
รอบนี้ให้เป็น
ไปน้ำเงินนะคะแต่นี่นำแล้วนะพี่โกไม่
Banker นะคะ
พี่แบงค์น้ำเงินเต้าหลิวแดง
อ่ะ
ไป คนบ้านหอเหม็นนะ
เจ็ดร้อย
ไอ้รู้จักคำว่าใส่หนวดปะพี่เอาใส่หนวดสกัด
เจ็ดร้อยหกสิบละกัน
ที่สุดการวางเดิมพันขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
เก้าโอ้โหกงเข้าค่ะสวย
เยอะสองแต้มค่ะเอาแดง
ปอกเก้ามาเลยค่ะทุกคนเอาสวยเลยทุกคนค่ะรอบนี้บวกไปเจ็ดร้อยยี่สิบสองบาทนะคะ ตอนนี้ขึ้นมา สองพันสามร้อย นะคะกำไร หนึ่งพัน แล้วตอนนี้
ขอบคุณเต้า
ไปต่อเลยค่ะรอบนี้ไปที่
เอาเหลียวไปเงิน
Banker เหมือนเดิมค่ะอ่ะสองตัดไม่ค่อยมาค่ะก่อนหน้านี้มาแค่สองแถวนะคะรอบนี้เราไหลไปสักสามละกันสามเม็ด
โกบอกตาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วจะตัดหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาดูเขาไพ่กันต่อนะคะ อ่ารอบนี้นะคะใส่ไปสามร้อยแปดสิบบาทค่ะ เออบอดไปค่ะของเราห้าแต้มค่ะ อุ้ยเรียบร้อยค่ะทุกคน Player บอร์ดค่ะของเราห้าแต้มนะคะ Banker นะคะบวกไปสามร้อยหกสิบบาทนะคะ ตอนนี้ขึ้นมา สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทแล้วนะคะไปต่อเลยค่ะรอบนี้
ไอ้อุบม่วน
ให้เป็น
ไอ้ไอ้ย้ายไปก่อน
Banker อ่ะ
อาเต้าหลิวปาก
เจ็ดร้อยสี่สิบ
ค่ะพี่โกบอลนะคะน้ำเงินค่ะ ไอ้ปากวันนี้ไอ้มาได้บวกกับจะไผ่ละไอ้ไอ้อุ้มบ่ม่วนไอ้อุ้มบ่เพาะ
ไหลไปเลยค่ะ
ไอ้เป็นว่าใจที่ปากแจ๋วมากเลย ที่สุดการวางเดิมพันขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เอาแหลมบอก
มาห้าแต้ม เจ็ดเข้าสองแต้มค่ะลุ้นต่อใบสามเจ็ดเข้าไปอีกค่ะทุกคนเก้าแต้มนะคะทุกคนนะตอนนี้มาเมืองกรแล้วนะคะทุกคนนะ Banker เป็นเจ็ดร้อยสามบาทนะคะบวกเพิ่มเข้ามาตอนนี้ขึ้นมา สามพันสี่ร้อย เลยนะคะจากเราเอาทุนมา หนึ่งพันสามร้อย นะคะทุกคนกำไรก็อยู่ที่ สองพัน นะคะใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามแบบนี้หรืออยากเข้ากลุ่มหรืออยากได้สูตรบาคาร่านะคะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะคะทุกคนสมัครสมาชิกแล้วขอกลุ่มขอสูตรฟรีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ